คุณรู้ไหมอันใหญ่ๆเม็ดเขียวๆเวลาเคี้ยวมันจะกรอบสนั่นหวั่นไหวถ้าได้กินจะเหม็นและชื่นใจไม่อยากให้ใครอยู่ใกล้รีบกินเลย เวลากินแกะเปลือกทิ้งเอาเม็ดไว้แล้วเอาลงใส่ภาชนะที่เหมาะสมตำน้ำพริกกะปิไข่ชะอมมาผสมกับข้าวสวยอร่อยจังฮู้ แป้ง3 กิโล น้ำอีกประมาณ5 ลิตร แล้วก็แป้งทอดกรอบแป้งข้าวเจ้า รวมทั้งหมด <laughs> กะละมังนี้เกือบ10 กิโลจ้ะเดี๋ยวจะใส่กะละมังใบเล็กใบนี้ด้วย ถ้างั้นยกไม่ไหวแน่ๆจ้ะ สวัสดีจ้ะ สวัสดีตอน 6:30 มืดตื้อๆจ้ะพี่น้องจ๋า เมื่อเช้ายายไหมออกจากบ้านตอนตี 5อุณหภูมิอยู่ที่8 องศาจ้ะ ลดลงมา2 องศาจากอาทิตย์ที่แล้ว ความหนาวเริ่มมาเยือนเวลาก็ผ่านไปเร็ว อายุก็เพิ่มขึ้น มีไหมคะ ที่เวลาผ่านไปแล้วอายุลดลง <laughs> คงไม่มีนะคะ ตรงนี้ก็คือที่ว่าการอำเภอเมืองดิงนาระเบง อะไรเอ่ยเหลี่ยมแมบๆอยู่ตรงนู้นเห็นไหมคะตรงเนี้ย ใครทายถูกเอ่ย พระจันทร์หรือเปล่า เฉลย เอ็นหอนาฬิกาจ้า16 ปี แห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชัง ทั้งหวานและขม หอยแมงภู่กับหอยนางรมจ้า พ่อค้าท่านนี้มาจากเมืองนู้นนะจ้ะร้านพ่อค้าขายหอยนะคะ นิกกี้ยังไม่มาจ้ะ พ่อค้าขายหอยมาจากเมืองแดนไกลมากจ้ะพี่น้องจ๋ามาตั้งแต่เมื่อคืนมาเช่าโรงแรมนอนจ้ะ ว่าคงคุ้มเขาอยู่นะคะคงคุ้มค่าน้ำมันอยู่ ถ้าอย่างนั้นเขาคงไม่มาจ้ะ <laughs> เพราะว่ามาเป็น10 กว่าปีแล้วจ้ะมาก่อนยายไหมมาขายของอีกนะเจ้าเนี้ย รถข้างหน้านี้ก็คือรถขายอาหาร คนอาร์เมเนียน ประเทศอาร์เมเนียนจ้ะเจ้านี้แหละรถคันนี้ยายไหมไปถามแล้วเป็นรถมือหนึ่งราคา 60,000 ยูโรนะ รถใหม่ ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะถามว่าทำไมไม่ซื้อรถขายของซื้อรถฟู้ดทรัคมาขายของมันจะได้สะดวกสบาย ยายไหมชอบแบบนี้จ้ะ <laughs> ชอบแบบแบกแบกหามๆจ้ะพี่น้องจ้ะยายไหมชอบอะไรที่เป็นลูกทุ่งลูกทุ่งจ้ะท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะคิดว่า ยายไหมเต็มบาทหรือเปล่า เต็มจ้า เต็มบาทอยู่ เผลอๆอาจจะเกินก็ได้ เต็มจนล้นนะจ้ะ ใส่ถุงหรือเปล่าคะ ออกไม่ได้ ท่านผู้ชมคะช่วยหยิบออกให้ยายไหมหน่อยจ้ะ มันติดที่ โอเคอยู่ ท่านผู้ชมก็ใจดำเหลือเกิน ไม่ช่วยยายไหมเลย ขายอะไรอ่ะหอมห่วยๆเลย เดี๋ยวสายๆซื้อมาชิมนะคะ สสังบงมาดามสสังเพชรบงเอ้ย ปอเปียะทอดยายไหมควันขโมงโฉงเฉงแล้ว ร้านนั้นยิ่งควันเยอะกว่ายายไหมอีกจ้ะกระทะใบเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย บ้านนั้นทำงานกันเป็นทีมเลยจ้าเหมือนงานบุญเลย เขาขายไปล่าจ้าเดี๋ยวเที่ยงเที่ยงเกือบเที่ยงแล้วจ้าเดี๋ยวยายไหมจะไปสั่งเอาไปชิมด้วยกันนะคะ ไม่มีแดดไม่มีแสงเลยจ้า สีกุ้งทอดก็เลยออกคล้ำๆหน่อยนึง แต่ถึงจะคล้ำยังไง ก็ยังน่ารับประทานเหมือนเดิมจ้า <laughs> ทอดเองชมตัวเองเองจ้า วันนี้ทำไมนิกกี้ไม่มา อาทิตย์ที่แล้วนิกกี้ไม่ได้บอกยายไหมนะคะว่าไม่มา เออนางไม่มา ไม่มาก็ไม่บอก ปล่อยให้ยายไหมงงอยู่ได้ กลับด้านสิลูกกลับด้าน กลับด้านถ้างั้นไม่สวยนะลูกนะ โอ๊ยออกซะเหอะ เดี๋ยวค่อยทอดใหม่ เอากลับด้านสิลูก ออกซะสูงยากหลายกันเลย เหลืองอารามงามตาชลาเลิศ สวยประเสริฐเลิศล้ำเป็นไหนไหน เหลืองพิไลเหลืองอร่าม งามงามกุ้งยายไหม เต็มกระทะอาญะเลยพะยะค่ะ ตักสิคะรออะไร รอให้ไหม้เหรอคะ สองตัวนี้จะไหม้แล้วจ้ะ อยากเห็นผู้หญิงโป๊ไหมผู้หญิงโป๊หลับตานะคะหลับตาเดี๋ยวให้ดู แอนเอ็น เห็นไหมคะยังไม่ได้โกหกนะ ผู้หญิงโป๊ อันนี้กระจาดนี้น้องเต้ก็ส่งมาให้จ้ะพอดีข้างบนนี้มันขาดใช่ไหมคะที่วางตรงนี้มันขาดอันนี้ก็ใส่แทนได้จ้ะ สวยดี Merci ขอบคุณค่ะ Au revoir.
Je suis en train de me demander est-ce que j'ai bien commandé ou pas.
Oui.
La semaine prochaine, je viens encore.
Et vous, ça fait combien ça fait longtemps?
Ça fait, oui, ça fait 8 ans.
8 ans?
Oui.
Oui, c'était pas.
Oui, depuis on était là-haut, là-bas. Il y a au marché là-haut, là-bas.
Oui, ça, c'est du courage toute seule.
Oui, c'est pour ça que je fais au marché que une fois pour la semaine.
Qu'une fois,
Que une fois.
Que le samedi.
Oui, que aujourd'hui.
C'est déjà pas mal.
Oui.
Mais après, vous travaillez ailleurs aussi, dans un restaurant
Non, que préparation.
Que aujourd'hui, que aujourd'hui.
Oui, oui, voilà.
Ben oui, il faut tout préparer et tout.
Oui,
Après, dans la semaine, ça fait du travail.
oui. Il faut nettoyer, laver, tout ça aussi.
Oui, il faut tout préparer.
Beaucoup de. เห็นไหมคะ ถาดเดียวมันล้นเหลือเกิน สองถาดเลย กุ้งทอดร้อนๆมาแล้วจ้า นี่จ้ะ อยู่ถาดไหน ถาดนี้ ถาดนี้ ถาดนี้ดีกว่า เส้นสีฟ้านะจ๊ะ อยู่บนถนนน่ะ จริงๆเขาไม่ให้เกิน ไม่ให้ล้ำเส้นนั้นไปนะคะ ล้ำเส้นนั้นไปหมายความว่าผิดกฎนะจ๊ะ เพราะว่าร้านที่ล้ำเส้นออกไปมันก็จะปิดหน้าร้านของอีกร้านหนึ่งใช่ไหมคะ อย่างเช่นร้านของยายไหมเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ ส่วนร้านอีกข้างๆเขาจะเลยไปเวลาลูกค้ามองมาเขาอาจจะมองไม่เห็น แต่สำหรับยายไหมแล้วไม่มีปัญหาจ้ะ แต่ถ้าเป็น ร้านค้าท่านอื่นเขาอาจจะไม่ยอมก็ได้ เพราะว่ามันปิดบังหน้าร้านของเขา แต่ของยายไหมไม่เป็นไรจ้ะ เพราะว่ายายไหมมีลูกค้าประจำแล้ว เขารู้ว่ายายไหมอยู่หน้าร้านน้ำหอมเนี่ยจ้ะ ถึงจะมีอะไรมาปิดบังนิดๆหน่อยๆ แต่ก็ไม่เป็นไรจ้ะ พี่น้องจ๋า มีดบาดมือยายไหมตั้งแต่เช้าแล้วจ้ะ ยายไหมเปลี่ยนถุงมือมาจะ5คู่แล้วจ้ะ เลือดไหลไม่หยุด ก็เลยโทรหาไอ้บุญเถิงให้เอายาฆ่าเชื้อกับอะไรนะ เขาเรียกว่านะที่พันสกอตไบรท์ไม่สกอตไบรท์ พลาสเตอร์ สกอตไบรท์ เอามาทำไม เอามาล้างจานแล้วสกอตไบรท์พลาสเตอร์ยานะจ้ะ แกกำลังจะมาให้ ตอนนี้เป็นเวลา8โมงกว่าจ้ะ
Je vais en prendre 5.
มีสมาติงนะ พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า อย่าคิดนู่นคิดนี่นะคะ ยายไหมก็อยากโชว์นั่นมันเป็นผักผลไม้ของไทย โรคหล่นโป๊กหล่นโป๊ก พริกเผ็ดเผ็ดพริกเผ็ดเผ็ดสวยๆหอมๆหวานๆจ้า มีอะไรก็อยากจะเอามาโชว์ <laughs> ร้านขายของทอดหรือว่าร้านขายดอกไม้ต้นไม้คะ อยากโชว์ค่ะอยากโชว์รกก็รกอยากโชว์ก็อยากโชว์ เอามาโชว์เอามาโชว์ใครจะกินก็ได้ เผ็ดสุดยอดจ้า พริกสีเหลืองนี้ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่แต่สีแดงเนี่ยเผ็ดมากๆเลยจ้า พริกฝรั่งเศสนะคะ พริกซื้อมาจากห้าง แดงเนี่ยเผ็ดเหมือนพริกขี้หนูบ้านเราเลยจ้ะ สะใจมาก เอาวางไว้ในดี มีแต่แนวอยากโชว์ปะยะค่ะ โอ้ย อ้าว มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเหรอเนี่ย ยกไปยกมายังเหมือนเดิมอยู่มันก็รกเหมือนเดิมนั่นแหละ พอนี่ไม่ซื้อไม่ขายเอามาโชว์จ้า เออเด็กคือมะ Merci beaucoup. Merci beaucoup. ขอบคุณค่ะ Bonne journée. Au revoir.
C'est quoi, non?
C'est piment, c'est beau, hein?
Ah ouais.
C'est joli, hein?
Ouais. Je voudrais trois beignets, comme ça. Trois beignets crevettes, trois courgettes.
Celui-là, c'est pour vous, c'est cadeau, hein?
Ouais.
Pour le printemps. Pour les ça. Quoi, le poulet?
Trois poulets, ouais.
Merci beaucoup. Merci ขอบคุณค่ะ Bonne journée, au revoir. Bonjour, ça va?
Oui, oui. C'est un peu plus le matin.
On peut faire ça commande.
Merci beaucoup. Merci à vous, je prends quand même celui-là.
Oui, prenez la prenez salade.
Les légumes. Attends ma chérie, ça va.
Nature.
Nature, ouais. Ah oui, nature. Pardon.
Oui, vous pouvez.
Oui, c'est pas un problème.
Oui, sans problème. Sans problème. Tout fait.
Et moi, t'as vu le monsieur, il est gentil.
C'est quoi ça?
Ça, c'est brochette de poulet.
Ah, ouais. Non, non, je veux pas.
Non, non, c'est il y a quelqu'un qui commande tout à l'heure.
Ah, d'accord. Les nouvelles maintenant.
อยากโชว์ก็อยากโชว์รกก็รก